สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับผมจิ้นหลายแนวครับ มาดูแนวยกร่องมัน วันนี้มาสองคันเลยมาจัดเต็ม แอล ห้าสิบ กับ แอล สี่สิบเจ็ด มาดูแบบ มาฝึกงานเลยครับ ยกร่องจะได้เร็วๆ มาดู แบบเซียนนะครับนี่ยกแบบเซียนๆเลย มาดูกันกระพุบต้นไม้ ไปแล้วครับคันนึง โอ้ฝุ่นเลยฟุบฟุบฟุบ มาดูกันเก็บ นิดนึง โอ้ มาดูโบ ซื้อมัวเก้าพัน มาจากดินแดนแห่ง ขุนหาญศรีสะเกษครับเทอร์โบคันนี้ สั่งมาจากศรีสะเกษเลยครับ มาดู โอ้โห ในราคา เก้าพัน กว่าๆครับ ติดเองนะครับ ติดตั้งเองนะครับ ยังไม่ได้ระดับ ยังไม่ได้ระดับ ตั้งให้มันแหลมนิดนึง จะได้ พรุดพรุดพรุดเลย สองคันนี่ฝั่งนู้น ไกลๆเลย โอ้โห มาดู ร่องมันนะ ไปแล้วครับ โอ้โห แน่นอนครับ นี่ระดับฝีมือขั้นแบบขั้นเทพได้แล้วครับผม ประสบการณ์ เยอะเลยครับ แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยได้ออกงานครับ มีประสบการณ์เหมือนกันแต่ ไม่ค่อยได้ออกงานครับนี่ วันนี้มารับจ็อบ แอล ห้าสิบ วันนี้มา ทีม แบบแท็กคู่ครับ แท็กคู่ครับ อันนี้ครับโอ้ติดตั้งเองครับ สูตรมาจากเดินไปลอยๆเดินดูเขาครับ แล้วก็มา มาใส่เลย โอ้ วิดเลยวิดเลย ต่อไปไม่แน่ครับอาจจะใส่อินเตอร์ด้วยข้างหน้าครับ ป้องกันเครื่องร้อนครับ นี่มาดู ใช้ได้เลย มาดูเทคนิคครับอันนี้เจ้าของสวนยังอยู่ครับหนึ่ง สองท่าน ฝั่งนู้นแล้ว อันนี้เจ้าของสวนอยู่ก็ต้องมีเทคนิคในการ ลงมาทำโน่นทำนี่นิดนึงครับชั้นเชิง เพื่อจะได้ ลงรอยครับ ไปต่อแล้วครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแต่มาดูครับ สำหรับที่ท่านที่สนใจในการยกร่องครับ เสียบง่ายครับยกร่องนี้เสียบเสียบง่ายครับ อุปกรณ์แบบ ยังไม่ครบครันครับ แต่ที่อื่นเขาอาจจะพัฒนากว่านี้ครับ ไม่ต้องนี่เลยครับเสียบเอาเลย ใช้เครื่องรถนั่งเสียบบนรถเลยครับ แต่อันนี้แบบ ต้นทุนยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ครับ ยังไม่ถึงขนาด นั่งเสียบบนรถนะครับ เอาแบบ คนตกงานมีงานทำครับ มาเมาเสียบนะครับได้ทั้งสองอย่างครับ ไม่ก็มีทีมงานทั้งยกทั้งปลูกแล้วก็ ทั้งถอนครับมีชุด สองคันนี้จะมี ครุฑเขาเรียก ชุดครบเซตเลยครับ เหมาถอนเหมาปลูกเหมาหว่านปุ๋ยเหมา ทุกทุกทุก ทุกระบบครับ แต่ขาดอยู่ที่ว่ามันไม่มีไอ้เครื่อง เสียบเหมือนรถอ้อยรถอะไรอย่างนั้นนะครับเสียบเลย งบยังไม่ถึงครับแต่ก็ ช่วยสำหรับคนที่ตกงานด้วยครับ ชุดนี้มีครบเซตนะครับ เนี่ยบางคนว่ามาถ่ายแต่ แบบนี้ธรรมดาไม่ครับไม่ธรรมดาแน่มันดู หลักการยกร่องครับมาดูหลักการ คันนี้ยังพลานยังใหม่ครับยังยังไม่เข้าเป้ายังไม่เข้าเป้าครับเพิ่งซื้อมา ส่วนคันนี้สิบกว่าปีแล้วครับนี่ ซื้อมานานใช้งาน โอ้ คันนี้ต้องใส่ดินข้างบนนะครับให้มันหนักหนักนิดนึง ถ่วงถ่วงให้มันหนัก มันจะได้เข้าลึกกินลึกกินลึก คันนี้ประสบการณ์สูงครับ L สี่เจ็ด ไอ้คันประสบการณ์น้อยครับประสบการณ์น้อย เพิ่งจากกลับมาจากกรุงเทพครับกลับมาจากกรุงเทพมาอยู่บ้านครับบ้านนอกคอกนา ประสบการณ์ยังไม่ถึงเป้าครับ คันนี้ประสบการณ์สูงมากเลย เหมือนผมแหละประสบการณ์ยังน้อยครับยังไม่ ยังไม่ ประสบการณ์ยังน้อยยังยัง ยังไม่เข้าเป้ายังไม่เข้าเป้า นี่ เจ้าของอยู่ก็อย่างนี้แหละ มีมีชั้นเชิงนี่เอง ไม่งั้นนี่สองคันนี่แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงนะครับ วิ่งพรวดวิ่งพรวดนะครับอันนี้ เจ้าของเดินหว่านปุ๋ยอยู่ฝั่งโน้นนะ เจ้าของสวน ประสบการณ์ครับต้องใช้ประสบการณ์ครับ ดูเล่ห์เหลี่ยมนะครับว่า มันมีเล่ห์เหลี่ยมทุกคนแหละครับผม ไม่ว่าจะทำอะไรนะ มันอยู่ที่เทคนิคด้วยครับ มาดู มัน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาดูการยกร่องแบบ ไม่ต้องอึดอัดใจครับ ไม่เหมือนบางที่ครับต้องให้เนียบเลย อย่างนี้เสียบง่ายครับเสียบง่ายครับ กินร่องแบบลึก ลึกแหลมมันจะ ร่องมันจะสวยแต่มันจะเดินเวลา ดินเหนียวมันจะเจ็บขานี่นะ ลอง แค่นี้ก็เราประมาณสี่ถุงห้าถุงครับพอดีห้าห้าถุงจะพอดีครับประมาณนี้ โอ้เสียงวีดมากคันนี้ สั่งมาจากศรีสะเกษนะครับเทอร์โบ โอ้วีดเลย เสียงได้อรรถรสมากครับเสียง คันนี้เซียนขั้นเทพขั้นเทพเลยครับคันนี้ ฝีมือฝีไม้ลายมือดีครับ อ่านเก็บออกเหลี่ยมออกหมดครับ สุดยอดครับคันนี้ ประสบการณ์สูงมากเลย คันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วครับ ก็ ในการยกร่องยกอะไรเลยอ่านเกมออกครับทุกช็อตแล้ว ที่ได้งานเยอะที่สุดในหมู่บ้านนี้ครับคันนี้ แอล สี่สิบเจ็ด Turbo คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับที่ตามรับชมครับผม